คนวันนี้อยู่กับนูบคนเดิม เพิ่มเติมคือตานูบเล่ คือนูบอะไม่ได้นอนไงนูบก็เลยเป็นอย่างเงี้ย เออเอ วันนี้นูบจะมาทำอะไรดีอะ นูบจะมาสร้างบ้าน บ้านของนูบก็เท่เท่กว่าไอโปอีก ใครใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ด้วยนะ คือหน้าปกมันก็จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ บ้านของโนบก็จะเป็นบางส่วนประมาณไหนก็ได้ ทุกคนก็เห็นโนบมันหลายวันแล้วเนี่ย โนบทุกคนเบื่อยัง แต่ตัวเฮ้ยวางพินมา เออ ดูข้างล่างต่อมา เออ คือ วันนี้เจ้าแฮกเกอร์ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะกันไอ้วันตรงนี้ผิด อ้าวอ้าวประมาณนี้แหละ เออเออได้โยนะ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาทรงบ้าแบบนี้ ทุกคนว่าเท่ไหม ถ้าเกิดเท่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ เนี่ยแหละบ้านของนบ แสนสองแบบนี้แหละ
น่ะ มีหรอกให้น้องเดินไหม
คือนบก็ทั้งตัก เฮ้ยมาผิด เฮ้ย
เอาอะไรจะได้จะเอาอะไรไม่ได้
นบต้องวางท็อตก่อนเพราะว่า เดี๋ยว monster มันเกิดนะอ่ะอ่ะอ่ะ อย่าไปสนใจเสียงที่นบนะ แม่เบาเสียงหน่อย แม่มา เบาเสียงให้หมดเหมือนหมด เออเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดอย่าไปสนใจ วางพัด เพื่อเป็นความสว่างของบ้านนะ มันก็จะไม่เหมือนคลิปอื่นนะ เสร็จแล้วเรามาตกแต่งบ้านกันดีกว่า เราครับ กล่อง เงียบๆไม่บอกเรา เตาเผา กล่องครับ ตรงนี้เตาเผาอยู่ตรงนี้กล่องครับกล่องอยู่ตรงนี้ ไอ้หรือนุ๊กต้องวางกระถางต้นไม้ ต้นไม้ ที่นุ๊กจะปลูกคือต้น ต้นอะไรก็ได้ นี่มันมีไหมอ่ะ ต้นหญ้าแห้งอ่ะทุกคน นุ๊กหาไม่เจอเพราะว่านุ๊กยิงอ๋อนี่ไงต้นหญ้าแห้ง แล้วก็เอา นี่ปลูกเข้าไป เสร็จเรียบร้อย มันจะจอดรถตรงนี้ด้วยนะ โอ้ยอันนี้คือการผิดพลาดผิด ขอโทษนะครับ อันนี้เมื่อกี้คือการผิดพลาด การเทคนิค อย่าไปสนใจนะครับ เดี๋ยวเจ้า
งี่เง่า
อย่าไปสนใจเสียนะครับ
งี่เง่างี่เง่า ไปนอนไปเอ๊ะ
อันนี้คือการผิดพลาด ฮะ
เหรอ
อืม
เชื่อเอามาเดี๋ยวไม่ให้นอนไปบ่าย ไม่งี่เง่าไม่งี่เง่านะคะเก่ง
แป๊บนึงนะ น้องขอตั้งค่าอะไรประมาณ
ๆอู้อู้เอ๊ะเมื่อกี้เราเจอเลยอ่ะ
จะไร
เจออะไรก็ไม่รู้
นุ๊กเอาเตียงนอนก่อน อ้าวเอ้ยงานเข้าแล้วเราไม่เป็นไร สำหรับวันนี้นุ๊กต้องขอ ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับนอนดีกว่า